สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ มิติซอฟต์พาวเวอร์ ข่าวสารตอนนี้หนักด้วยเรื่องทำลายล้าง วันนี้เบาด้วยเรื่องสร้างสรรค์กันสักนิด ซอฟต์พาวเวอร์ กำลังเป็นอีกเครื่องยนต์ที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตื่นตัวสนใจ ติดตั้งเพิ่มเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศ แต่เราเข้าใจเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันหรือยัง ผมก็ไม่แน่ใจ พอดีได้อ่านที่รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตร และคุณชาลอตโทนวนิช ซึ่งทั้งสองเรียกว่าเป็นผู้มาก่อนการซอฟต์พาวเวอร์ในไทย ได้โพสต์เป็นแง่คิดมุมมองไว้น่าศึกษาครับ หริรักษ์สูตบุตร กรณีมิลลิหรือดนุภาคณาธีรกุล แรปเตอร์ชื่อดังของไทย ได้ขึ้นเวทีแสดงในงานมหกรรมดนตรีโคเชล่า สองพันยี่สิบสอง ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นงานมหกรรมดนตรีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก และได้นำข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นกินโชว์บนเวที บี บี ซี ไทยพาดหัวทันทีว่า มิลลิเปิดประวัติแรปเตอร์ไทยคนแรก บนเวทีโคเชล่า สองพันยี่สิบสอง ที่ครั้งหนึ่งทนายของประยุทธ์เคยแจ้งความหมิ่นประมาท The Standard ออกบทความว่า ผลการโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงของมิลลิทำให้ยอดขายข้าวเหนียวมะม่วงของร้านต่างๆในประเทศไทยพุ่งสูงขึ้นหลายเท่า ฝ่ายสามนิ้วก็พากันออกมาอวยในโซเชียลมีเดียในมุมต่างๆกันทั่วหน้า บางคนก็ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ได้ผลมาก และซอฟต์พาวเวอร์ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่เป็นไทยๆดูอย่างมิลลิเป็นต้น คงยังจำกันได้ว่าปลายปีที่แล้ว ลูกหนังหรือคีตลา ลูกสาวตัวสรัญยูวงกระจ่าง ได้รับคัดเลือกเข้าอยู่ในวง เอช วัน Key ของเกาหลี และเป็นข่าวว่ากำลังจะเปิดตัว กลับถูกคนกลุ่มเดียวกันประกาศแบน เพียงเพราะพ่อคือสรัญยู ออกไปขึ้นเวทีประท้วงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ร่วมกับกปปส และลูกหนังซึ่งยังเด็กก็ออกไปด้วยกับคุณพ่อ ทั้งที่หากลูกหนังเกิดโด่งดังระดับโลกขึ้นมาเหมือนลิซ่า ก็จะสามารถใช้ซอฟต์พาวเวอร์ทำประโยชน์ให้ประเทศได้อีกมาก การที่มิลลิได้ขึ้นแสดงในงานมหกรรมดนตรีระดับโลก ก็ต้องนับเป็นเรื่องดี และเป็นการทำชื่อเสียงให้ประเทศไทย แต่ก็อย่าได้อวยกันจนเกินจริงไป เพราะมิลลิไม่ได้ขึ้นแสดงเพราะความสามารถและชื่อเสียงของตัวเองล้วนๆ แต่ได้ขึ้นแสดงก็เพราะมีผู้ที่รู้จักกับเจ้าของบริษัท แปดสิบแปด Rising ซึ่งเป็นบริษัทค่ายเพลงระดับโลกช่วยแนะนำ และ แปดสิบแปด Rising คงจะเห็นแววของมิลลิ จึงผลักดันให้ได้ขึ้นแสดงในงานโคเชล่า สองพั ยี่สิบสอง ประมาณ หก นาที ซึ่งก่อนหน้านี้มิลลิไม่ได้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติแต่อย่างใด การแสดงของมิลลิแม้จะเป็นเรื่องดี แต่เป็นการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ แต่น่าเสียดายที่มิลลิใช้เนื้อเพลงที่ดูแคลนและประจานประเทศไทยอย่างไม่เป็นธรรม แต่ยังโชคดีที่เพลงแรปเป็นเพลงที่ฟังยาก จับคำยาก คนฟังส่วนใหญ่จึงคงฟังไม่เข้าใจทั้งหมด อีกทั้งมิลลิร้องเป็นภาษาไทยปนภาษาอังกฤษ เช่นใช้คำว่า government boot ทำให้ยิ่งฟังยากยิ่งขึ้นไปอีก หรืออย่างเสาไฟกินรีก็ไม่มีคนต่างชาติฟังออก ถึงฟังออกก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่กระนั้นการแต่งเนื้อเพลงแบบนี้ก็บ่งบอกได้ถึงทัศนคติของคนแต่งและคนร้องว่าเป็นอย่างไร อย่างไรก็ดี การที่มิลลินำข้าวเหนียวมะม่วงไปกินโชว์บนเวทีต้องนับเป็นเรื่องดี เพราะเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย และทุกสำนักข่าวชื่นชมว่าเป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ได้ดี แต่ก็ไม่ทราบว่าชาวต่างชาติจะฟังเข้าใจหรือไม่ว่า สิ่งที่มิลลินำไปกินบนเวทีคืออะไร ที่แน่ๆ คือการเผยแพร่ข้าวเหนียวมะม่วงของมิลลิกลับทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงขายดิบขายดีในประเทศไทยไม่ใช่ในประเทศอื่น นั่นเป็นเพราะการปั่นกระแสของสำนักข่าวออนไลน์ที่สนับสนุนสามนิ้วทุกสำนักนั่นเอง เมื่อพูดถึงคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งความจริงผมไม่ค่อยชอบคำนี้สักเท่าไหร่ แต่เราต้องเข้าใจคำนี้ให้ถ่องแท้ก่อนจะวิจารณ์อะไร ซอฟต์พาวเวอร์สำหรับประเทศใดประเทศหนึ่ง คือการทำให้ต่างชาตินิยมชมชอบ หรือเห็นดีเห็นงามไปกับชาติเราในด้านวัฒนธรรม ค่านิยมทางการเมือง หรือนโยบายต่างประเทศ โดยไม่ใช้กำลังหรือใช้การข่มขู่ใดๆ ก่อนที่มีการให้กำเนิดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ คุณแสงชัยสุนทรวัฒน์ อดีตผู้อำนวยการอสมท ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ผู้มากความสามารถ ก่อนเสียชีวิตท่านได้ใช้คำว่ากำหนดวัฒนธรรม ความหมายคือหากชาติใดสามารถกำหนดวัฒนธรรมของชาติอื่นๆได้ ชาตินั้นจะได้ประโยชน์จากชาติอื่นๆอย่างมหาศาล และผมได้เคยร่วมกับคุณแสงชัยและอสมท จัดงานสัมมนาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานธรรมศาสตร์ หกสิบ ปี ให้ชื่อว่าสงครามคลื่นวัฒนธรรม ในตอนนั้นเกาหลีมีแต่สินค้าไฮเทค ยังไม่มีเคป๊อป ยังไม่มีภาพยนตร์ฮิตมากมายเช่นทุกวันนี้ แต่ประเทศที่สามารถครอบงำประเทศอื่นๆในโลกได้อย่างต่อเนื่องก่อนใครก็คือสหรัฐอเมริกา โดยมีเครื่องมือหลักคือฮอลลีวูด ภาพยนตร์ฮอลลีวูดทำให้ทั้งโลกนิยมใส่กางเกงยีน คลั่งไคล้ดาราฮอลลีวูด ฟังเพลงของศิลปินอเมริกันและอังกฤษ และนิยมกินแฮมเบอร์เกอร์และฟาสต์ฟู้ดอื่นๆของคนอเมริกัน ชัดเจนว่าเกาหลีใต้ดำเนินตามรอยสหรัฐอเมริกาทุกประการอย่างได้ผล และประเทศที่เป็นเหยื่ออย่างถอนตัวไม่ขึ้นประเทศหนึ่งก็คือประเทศไทย ทั้งที่ในสมัยนั้นเกาหลียังเท่าๆกับไทย แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าวัฒนธรรมเกาหลีได้เข้ามาครอบงำประเทศไทยอยู่ข้างเดียว หมายความว่าในระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา เกาหลีได้ใช้ซอฟต์พาวเวอร์กำหนดวัฒนธรรมประเทศอื่นได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ประเทศไทยดูเหมือนจะเกือบย่ำอยู่กับที่ ทำให้เราพ่ายแพ้ต่อเกาหลีในสงครามคลื่นวัฒนธรรมไปอย่างไม่มีทางสู้ อย่าได้โทษว่าเพราะประเทศไทยชอบมีการทำรัฐประหารบ่อยครั้ง จึงได้ควรเป็นเช่นนี้ ควรต้องโทษคนไทยเรานี่แหละ ที่เอาแต่แย่งชิงอำนาจกัน ดึงแข้งดึงขากัน พวกใครพวกมัน ไม่ค่อยยอมรับสิ่งดีๆของคนอื่นที่ไม่ใช่พวกพ้อง หรือไม่ใช่ฝ่ายเดียวกันทำไว้ และมีการทุจริตคอร์รัปชันในทุกระดับทั่วทุกหัวระแหง เป็นเช่นนี้มาทุกยุคทุกสมัยทุกรัฐบาล ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น หรือว่าประเทศเราต้องใช้ระบอบการปกครองแบบจีน และมีผู้นำอย่างสีจิ้นผิง ประเทศเราจึงจะดีได้ก็ไม่ทราบ ชาลอต โทนวนิช การมาพูดว่าจะทำซอฟต์พาวเวอร์นั้นมันไม่ง่าย มันต้องวางตั้งแต่นโยบาย infrastructure และงบประมาณ เกาหลีใต้ไม่ได้มาด้วยโชคช่วย และไม่เคยพูดว่าตัวเองทำซอฟต์พาวเวอร์ แต่เขาทำมาน่าจะ ยี่สิบ กว่าปี ในการวางโครงสร้างการสนับสนุนด้าน Entertainment เราได้ประสบการณ์เพราะเคยไปดูงาน เค บี เอส ที่เกาหลี และเคยนำคอนเทนต์เรนเข้ามาแสดงในไทย เป็นรายแรกของไทยที่นำคอนเทนต์ดารานักร้องดังของเกาหลีมาแบบสนามบินแตก เรื่องนี้เคยเขียนมาแล้ว เกาหลีวางตั้งแต่โครงข่ายอินเทอร์เน็ตที่เปิดกว้างทั่วถึงทำให้คนเข้าสื่อได้ง่าย นอกจากนั้นยังมีทุนจากรัฐบาลในการสนับสนุนวงการบันเทิงด้านต่างๆ คือถ้าคุณมีโครงเรื่องจัดสร้างด้านบันเทิงด้านที่ท่องเที่ยว เช่น Writing Love Song สมัยเบยองจุน หรือวัฒนธรรมแบบแดจังกึม หรือแม้แต่หัวหน้าหง Hometown Cha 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 ที่เรื่องมีการแสดงความผูกพันคนในชุมชนคนชรา เหล่านี้รัฐให้ทุนสนับสนุน เรื่องอาหารการกิน วัฒนธรรมมีการสอดแทรกทุกเรื่อง นอกเหนือจากสินค้าที่แฝงไปอย่างเนียนๆ ตอนนี้คนทั่วโลกรู้จักอาหารเกาหลี บะหมี่เกาหลีกำลังแย่งเชลฟ์ของบะหมี่ไทย และการที่น้องๆแม้เป็นคนไทยไปดังระดับโลกในนามศิลปินค่ายเกาหลีนั้น เขาไม่ได้มาด้วยบังเอิญ เราเคยทำเรนรู้เลยว่าฝึกหนักมาก อย่างแบมแบมฝึกมาเป็นเวลาหลายปีกว่าจะผ่านด่านต่างๆได้ ลิซ่าก็เช่นกัน และขอโทษ เกาหลีเขาฝึกโหดพอกับฝึกทหาร น้องๆนั้นมีแรงกดดันแน่นอน แต่ก็ผ่านมาได้ ไทยโชคดีที่แม้รัฐบาลไม่เข้าใจซอฟต์พาวเวอร์แต่น้องๆยังรักเมืองไทย พยายามแทรกความเป็นไทยอย่างลิซ่าก็มีชุดใส่ชฎา คือถ้านางไม่เบอร์นี้นางจะ request แบบนี้ยาก หรือแบมแบมที่ได้ไปร้องงาน เอ็น บี เอ ก็มี Hello Thailand และพวกนี้ก็มีเวลาอยากกลับบ้าน หาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อยากมากินหมูกระทะ มาใช้ชีวิตในเมืองไทย บอกไว้ว่าตอนนี้เรายังสร้างไม่เป็น มีแค่ตามกระแส พอเด็กดังทีก็พูดซอฟต์พาวเวอร์ที แต่เกาหลีเขาสร้างไว้ แม้เป็นศิลปินค่ายเกาหลี แต่ทุกคนก็บอกตัวเองว่าเป็นคนไทย ถ้าภาครัฐจะต่อยอดที่เขาปรุงอาหารเลิศรสไว้ ก็น่าจะอ้าปากเคี้ยว มีการ recognize น้องๆ เอาว่าที่เป็นคนไทยที่ประสบความสำเร็จจะได้ไม่มีปัญหาที่เป็นค่ายเกาหลี แต่ตอนนี้เงียบ เพราะไม่รู้จักไม่เข้าใจ ปล่อยน้องๆขายลูกชิ้น ยืนกินข้าวเหนียวมะม่วงกันไป ตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆ เกาหลีจะเอาใจไทยเป็น fanbase ใหญ่ ทั้งแบมแบมก็มาอยู่ ลิซ่าก็มา และหัวหน้าหงก็มาเที่ยว เราจะขอให้รางวัลหรือ recognize น้องๆก็ย่อมทำได้ เรามีทั้งกระทรวงวัฒนธรรมที่ไม่ต้องเอิงเงยอย่างเดียวก็ได้ เรื่องการนำความเป็นไทยออกไปก็ recognize ได้ กระทรวงการพัฒนาสังคมก็ได้ กระทรวงพาณิชย์ก็ได้ ที่ช่วยขายข้าวเหนียวมะม่วงทำอะไรให้น้องๆรู้สึกว่าประเทศไทยรักเขาและชื่นชมสิ่งที่เขาทำเพื่อเขาจะมีกำลังใจต่อยอดต่อไป สรุป ซอฟต์พาวเวอร์ คือการสอดแทรกเชิงประยุกต์อย่างมีศิลป์ด้วยคิดนอกกรอบ ผ่านกิจกรรม กิจการให้ชาติอื่นตื่นใจ จนซึมซับเข้าไปให้เขายอมรับวัฒนธรรมเรา กระทั่งบริหารการเมืองการประเทศก็เถอะ ลุงตู่กำลังซอฟต์พาวเวอร์อยู่ ดูกันให้ดีๆ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ